นางงามเขมรเคลมลอยกระทงเป็นชุดประจำชาติ แต่มันเกิดอะไรขึ้นหลังประกวดทำไมเพจนางงามกัมพูชาถึงเงียบกริบ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีเรื่องราวชาวเพื่อนบ้านที่ทำให้เกิดอาการอยากเล่าเนี่ยเอามาฝากทุกๆท่านอีกเช่นเคยนะครับ และวันนี้ก็เป็นเรื่องราวของชาวเพื่อนบ้านด้านติดกำแพงของเรา ที่เกี่ยวกับเรื่องของความสวยความงามนะครับ อย่างการประกวด Miss Global สองพันยี่สิบสาม ซึ่งพวกเขาเองเป็นเจ้าภาพ ที่เพิ่งจะมีการประกวดในรอบชุดประจำชาติจบไปสดๆร้อนๆนะครับ และในขณะที่แฟนๆนางงามทางฝั่งประเทศไทยเราเนี่ยกำลังเป็นกระแสฮือฮาและก็มีเสียงชื่นชมผู้เข้าประกวดไทยกันอย่างคึกครื้น จากการที่น้องกานต์ชนนิการผู้เข้าประกวดตัวแทนประเทศไทย ที่มาในชุดสีแดงโดดเด่นที่มีชื่อว่าการจนะเบญพาดที่ออกแบบโดยคุณทีผาสุข ซึ่งได้แรงบันดาลใจมาจากการถักธงใยแมงมุมของประเพณียกธงสงกรานต์แห่งหมู่บ้านเบญพาดอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรี ที่ชาวบ้านจะช่วยกันทำธงเพื่อไปถวายวัด นอกจากความสนุกสนานของประเพณีแล้วเนี่ยยังแฝงคติความเชื่อไว้อีกด้วยนะครับ จึงได้นำโครงสร้างของชุดไทยพระราชนิยมเนี่ยมาเป็นต้นแบบ แล้วใช้ธงใยแมงมุมกว่า ห้าร้อย ชิ้น ตกแต่งด้วยอัญมณีจากสวารอฟสกี้ จนออกมาเป็นชุดประจำชาติ ตรีมสงกรานต์ไทยที่เพิ่งจะเป็นมรดกโลกหมาดๆที่สวยงามอลังการอย่างที่เห็นนั่นแหละครับ แถมผู้เข้าประกวดอย่างน้องกานต์เนี่ยก็สามารถนำชุดนี้ขึ้นไปพรีเซนต์ได้ดีเหลือเกินนะครับ ทั้งอ่อนช้อยงดงาม จนสามารถสะกดคนดูทั้งหอไว้ได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียว เอาละครับ นางงามไทยของเราผ่านไป ข้ามมาทางฝั่งกัมพูชาเจ้าภาพกันบ้าง ชุดประจำชาติของไทยเราดูมีที่มาที่ไปของแรงบันดาลใจ บวกกับความคิดสร้างสรรค์ ของเขาก็มีที่มาที่ไปเหมือนกันแหละครับ แล้วไม่บอกก็คงจะรู้นะครับว่าที่มาของแรงบันดาลใจนั้นมาจากไหน ใช่ครับ กำแพง นี่แหละครับ ใครจะบอกว่าเป็นการบูชาต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็เราจะตีความมันว่ามันคือภาพสลักของการลอยกระทง และปีล่าสุดเราก็ทดลองลอยจริงไปแล้วด้วย เวทีนี้ก็เลยขอใช้มันเป็นชุดประจำชาติซะเลยนะครับ และสุดท้ายชุดประจำชาติของกัมพูชาจึงออกมาเป็นแบบนี้ครับ เป็นไงล่ะครับ สวยจนอึ้งไปเลยละสิ เฮ้ย ต้องขอถอนหายใจนิดนึงก่อนไปต่อนะครับ เพราะเห็นแล้วมันทำให้คิดถึงคอมเมนต์ชาวไทยท่านหนึ่งที่อ่านเจอนะครับ เขาบอกว่าเคลมเอาไปใช้เนี่ยยังไม่โกรธเท่าเอาไปแล้วทำไม่ดีเลยนะครับ พอเห็นรูปนี้แล้วก็จริงที่สุดละครับ ถ้าหากว่าท่านกำลังคิดว่ามันก็สวยดีนะ ไม่ดีตรงไหน แล้วถ้าต้นแบบมันคือภาพนี้ล่ะครับ พอเทียบกันแล้วเห็นได้ชัดเลยใช่ไหมล่ะครับ ว่างานมันหยาบแค่ไหน ผมว่าถ้าหากว่าทำออกมาให้ใกล้เคียงกับแบบมากกว่านี้อีกนิดนึงมันก็สวยอยู่นะครับ แต่นี่คือไหนกลีบใบสีที่ตั้งขึ้นมาจนเกือบจะเป็นซุ้มสูงเท่าเทพี เห็นมีอยู่สี่แง่งนะครับ สี่มุมสั้นๆเหงาๆ แถมสั่นเหมือนจะหลุดตามแรงเดินของนางงามด้วยนะครับ แล้วไหนเศียรนาคเจ็ดเศียรหกชุด ที่ไล่ขนาดกันลงมา ก็เห็นมีอยู่สี่ชุดติดอยู่คนละมุมนะครับ กรอบชฎาที่เหมือนจะเป็นออร่าหรือว่าเปลวเพลิงเนี่ย ก็ออกมาเป็นเหล็กเส้น แล้วก็เป็นรูปน้ำเต้า ผมว่าดูแล้วเหมือนทำทำไปแล้วมันยากก็เลยหยวนหยวนเอาแบบนี้ก็ได้ เอาแบบที่พอทำได้แบบนี้หรือเปล่านะครับ แต่นี่มันเป็นงานประกวดระดับนานาชาตินะครับ ทำไมไม่หาคนที่ทำเป็นจริงๆมาช่วยล่ะ ถ้ามือไม่ถึงนะครับ เอาจริงๆแล้วจ้างคนไทยให้ช่วยทำก็ได้นะครับผมว่า ถ้าสภาพนี้อยู่ไทยเนี่ยอย่าว่าแต่เอาขึ้นเวทีอวดสายตาชาวโลกเลยครับ เด็กม.ปลายประกวดงานลอยกระทง ผมว่ายังไม่รู้จะชนะเด็กหรือเปล่าเลยนะครับ อ่ะแต่ถ้ามองอีกมุมเขาอาจจะขัดสนเรื่องเงินทุนเรื่องสปอนเซอร์ก็ได้เนาะก็เลยต้องทำตามงบที่มันไหวหรือว่าตามเวลาที่มันเร่งนะครับ แต่ถึงอะไรจะจำกัดแต่ผมว่าตรงนี้สายไข่มุกตรงนี้จะจัดให้ดีหน่อยมันก็ไม่ได้ใช้เงินอะไรนะครับ แล้วนี่กระทงโฟมกับอะไรครับเนี่ยนั่นปีกแมงทับเหรอ มันทั้งทำลายสิ่งแวดล้อมแล้วก็ทำลายสัตว์เลยนะครับ ใบตองกับต้นกล้วยครับ ทั้งสวยและทั้งถูกเลยไม่ต้องลงทุนอะไรด้วย และสุดท้ายที่สำคัญก็คือ คนทั้งโลกเขาก็พอจะรู้แหละครับ ว่าทำอะไรก็ขาดธงชาติไม่ได้ แต่ก็ไม่น่าเอาไปปักในกระทงนะครับ เพราะเขาเอาไว้ลอยสิ่งไม่ดีไปทิ้ง หรือว่าตั้งใจจะลอยประเทศตัวเองทิ้งไปเลย ถ้างั้นก็ไม่ว่ากันครับ ครับ พอชุดประจำชาติของนางงามกัมพูชาออกมาแบบว่าทั้งเคลมทั้งงานหยาบแบบนี้ มันก็สามารถทำให้กลายเป็นกระแสได้ในทันทีไม่แพ้ชุดของสาวไทยเลยล่ะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วคอมเมนต์ก็จะมาในทิศทางของการประนาม เยาะเย้ย แล้วก็หัวเราะเยาะทั้งนั้นเลยนะครับ แต่ที่สำคัญคือเพจนางงามทางฝั่งเพื่อนบ้านเราเนี่ย ผมเข้าไปส่องดูแล้วนะครับ ทั้งวันไม่มีเพจไหนพูดถึงเรื่องนี้กันเลย ราวกับว่าเรื่องนี้ไม่เคยเกิดขึ้น ทั้งๆที่เป็นเวทีประกวดในประเทศของตัวเองแท้ๆเลยนะครับเนี่ย ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าแต่ละเพจเงียบไปเนี่ย เป็นเพราะว่าผู้เข้าประกวดของไทยทำดีจนมีโอกาสมงลงคาบ้านของพวกเขา หรือว่าอับอายที่ผู้เข้าประกวดของประเทศตัวเอง พยายามจะเคลมลอยกระทง แต่แล้วดันทำออกมาแย่จนอวยไม่ขึ้นกันแน่ล่ะครับ แต่ไม่ว่าจะเงียบกันไปด้วยเหตุผลไหนนะครับ ก็ขอให้อย่าเงียบนานละกัน มันทำให้ดูเหมือนว่าเจ้าภาพเนี่ยถอดใจแล้วก็ถอนตัวยอมแพ้ไป ตั้งแต่ยังประกวดไม่จบเลย แบบนี้มันทำให้การแข่งขันไม่สนุกนะครับผม ยังไงก็ช่วยกลับมากระดีกระด้าหัวร้อนเหมือนตอนที่น้องกานต์เราเนี่ยแต่งชุดอัปสราถ่ายรูปนั่นแหละ มันถึงจะมีสีสันหน่อย พูดถึงเรื่องนี้แล้วเนี่ยผมว่าพอมองกลับไปมันก็น่าคิดเหมือนกันนะครับกับการที่น้องกานต์ใส่ชุดอัปสราสีขาวในวันนั้น มันอาจจะเป็นการสับขาหลอกปั่นหัวเจ้าภาพหรือเปล่า แบบว่าเขามีแผลเคลมอยู่แล้วนะครับ พอเห็นชุดนั้นเลยระแวงว่าจะโดนเคลมคืน สุดท้ายวันจริงก็จัดชุดไทยจ๋าสวยสง่าขึ้นเวทีไปเลยอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ผมแค่ลองจินตนาการเล่นๆนะครับผม แล้วถ้าหากว่าคุณเนี่ยยังเห็นนางงามของกัมพูชาที่เคลมลอยกระทงแล้วยังไม่หนำใจ เนี่ยครับลองมองดูสามพิธีกรสาวชาวกัมพูชาเพิ่มด้วยก็ได้ สามคนมาในชุดไทยกันทั้งสามคนเลย ดูๆแล้วพวกเขาก็น่าจะอยากได้ชุดไทยกันจริงๆแหละเนาะ แต่ว่าผมคิดว่าน่าจะเป็นผลดีกับนางงามของเรานะครับ ผมว่ามองไปทางไหนเนี่ยก็มีแต่ชุดไทยเหมือนบรรยากาศประกวดในประเทศตัวเอง มันก็น่าจะช่วยลดความกดดันให้กับตัวน้องได้มากเลยล่ะครับ ส่วนจะเป็นชุดไทยแบบไหนเรียกว่าอะไรเนี่ยลองดูรูปนี้แล้วก็เทียบเอาเองนะครับ ผมไม่มีความถนัดในด้านนี้เลย ครับ แล้วนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่ผมอยากเล่าในวันนี้ ถ้าผิดพลาดประการใดนะครับ โดยเฉพาะการใช้ศัพท์ในวงการนางงามที่ผมไม่เป็นเลยเนี่ยก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ท่านใดมีความเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันครับ และก่อนจากกันไปในวันนี้ก็เหมือนเดิมครับ ขอฝากทุกๆท่านช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นการสนับสนุนค่าเหล้าแบบไม่เอาโซดากันด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับทุกๆท่าน